Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the spirits go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright.
TOURU SEN เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม TOURU SEN นะครับ กลับกันมาแล้วนะครับผมกับเกม Raycity Server Rebirth นะครับผม ที่บอกว่ากลับมานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเลิกเล่นไปนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ Genshin Impact เปิดเนี่ย ผมไม่ได้เล่น Raycity เลยนะครับ เป็นเวลาประมาณ แปดสิบกว่าวันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะคิดถึงกันหรือว่ายังเล่นกันอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ายังเล่นกันอยู่ก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะครับ จะได้รู้นะครับ โอเค เหตุผลที่ผมจะกลับมาเล่นนะครับ ในช่วงนี้ก็มีหลายๆอย่างนะครับ ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เขาอัพ patch สี่สิบ มาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ ก่อนที่จะถึงปีใหม่เนาะ มีทั้งรถเอ่ย แล้วก็เขาปรับแต่ง ยู ไอ ใหม่ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนี่ด้านซ้ายบนเลยนะครับ เห็นไหมจะมีเกล็ด หิมะนะครับผมเกาะด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นกิมมิคน่ารักน่ารักนะครับ ที่ตัวเกมใส่มานะครับ และอย่างมีเพลงด้วยนะ เออ เขาใส่เพลงมาใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับ สองเพลงเป็นเพลงคริสคริสต์มาสนะครับ Santa is coming to town นะครับ แล้วก็กระดิ่งแมว <laughs> ใครก็ตั้งชื่อเพลงวะ อ่ะ ประมาณนี้เพลงก็จะประมาณนี้เลย ตอนที่เราล็อกอินเข้ามานะครับ ก็เพลงจะเล่นตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ เออ ก็เป็นอารมณ์อีกแปลกๆใหม่ดีเนาะ มันก็ไม่แปลกหรอก เพราะกิจกิจกรรมคริสต์มาสนะครับ มันก็ควรมีนะครับ โอเค ต่อมานะครับที่ผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวันนี้นะครับ ก็คือ มันมีรถเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งรถคันนี้คือรถ X-Tube นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นรถที่ จริงๆควรลงขายนะครับ แต่ว่าเขาเอามาใส่กาชาเฉยเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ อ่า ก่อนจะไปดูรถ X-Tube กันนะครับ ผมขอแวะ Extreme แป๊บหนึ่ง <laughs> Extreme มันมาพอดีอะเนาะ เออ ผมขอแข่งแป๊บหนึ่งนะครับ เอากล่องตีบวกนิดนึงนะครับผม แล้วค่อยไปดูรถ X-Tube กันนะครับ โอเค รอบแรกได้กล่องกลางนะครับ ถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมาหากล่องตีบวกเฉยๆ <laughs> โอเค ผมไม่ได้อัดตอนตอนแข่งให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาของคลิปนี้นะ ถ้าอัดตอนแข่งเดี๋ยวมันจะมันคลิปมันจะนานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแข่งรอบที่สองก่อน เฮือที่สิบสี่ได้กล่องกลางป่าวะเนี่ย <laughs> โถ่เอ้ย โอเคนะครับ ถึงจะ เลี้ยวโค้งผิดก็ยังได้ที่สิบ ก็ยังได้กล่องกลางนะครับ กล่องกลางต้องเป็นของเราเนี่ย <laughs> ไม่ได้หวังที่หนึ่งอยู่แล้วนะ คนเก่งๆแม่งเยอะ โอเค เดี๋ยวผมขอแข่งรอบที่สามนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กลับไปเข้าเนื้อหา อัปเดตกิจกรรม อัปเดต เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ นะครับผม ไป ขอลุยรอบที่สามแล้วนะครับ โอ้ย แม่งชนกันยับเลย <laughs> โอ้ย เอาละ ขอกล่องกลางพอแล้ว เออ ที่ประมาณน่าจะที่เก้านะครับ รอบนี้ ขอกล่องกลางพอนะครับ <laughs> โอเค คงคอนเซปต์ยันจบรอบที่สามนะครับ กล่องกลางสามกล่อง <laughs> มีหยิบมีบ่นด้วยเกาหลีโป โอเค เราไปกลับเข้าเรื่องกันต่อนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูรถ X-Tube กันนะครับ ซึ่ง รถ X-Tube นะครับ ไม่ได้วางขายเป็นราคานะครับ เขามาวางในแคปซูล Machine นั่นเอง หรือว่ากาชานะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่า โหดมากนะครับ <laughs> เออ ถ้ามันขายเป็นราคารถก็ยังพอมีโอกาสได้จับจองกันมั่งเนาะ แต่ว่าพอมาลงเป็นกาชาแบบนี้แล้วมัน ราคามันค่อนข้างที่จะดีดนะครับ ไม่รู้ต้องกดสักหลักพันเท่าไหร่นะ มันถึงจะออกสักคันหนึ่งนะครับ ก็ผมก็เลยก็คงไม่ได้ ซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เป็นรูปรถ X-Tube นะครับ แล้วก็เป็นรถ เออเป็น เป็นเซตรถ เอ้ย ไม่ใช่เซตรถ เป็นเซตแต่งคริสต์มาสนะครับ ก็ เข้าแล้วนะครับ ผมเข้าแล้วในวันที่ สิบแปด ธันวานี้เนาะ เออ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ มากดเอานะครับ แต่ผมไม่กดหรอก <laughs> งบไม่ถึง โอเค นอกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะปลดเลเวลคนตันเลเวล สี่สิบ แล้วนะครับ แล้วก็มี รถตำนาน เอสคาราบาโจ เนาะ ที่ให้สามารถทำ quest และซื้อได้แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมี เพลงเอ่ยรถเอ่ย X-Tube เซตคริสต์มาสอะไร นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีนะครับ ในช่วงวันที่ สามสิบ ธันวานี้นะครับ จนถึง สอง มกราเนี่ย เซิร์ฟเวอร์จะคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สำหรับใครที่ว่างในช่วงปีใหม่นี้ก็สามารถเข้ามาเก็บเลเวลกันได้นะครับ เวลคงจะแบบพุ่งกันแบบพรวดๆเลยนะครับ จาก สามสิบห้า ไป สี่สิบ นี่ไม่น่าเป็นเรื่องยากเลยนะครับ ถ้ากดคูณด้วยเนาะ โอเค แล้วก็นะครับ คือตั้งแต่ที่ผม ได้กลับมาเล่นนะครับ ก็ เห็นหลายอย่างเลย ก็คือ quest เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่เยอะ เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น quest รถซื้อรถปลดรถอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้หลังจาก คลิปนี้ผมจะมาทำปลดรถนะครับ แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คงมีรถหลายคันเลยแหละที่จะมารีวิวให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เขาคิวราเนี่ยนะครับ คือเขาอัปเดต quest มาเยอะมากเลย ในช่วงตอนที่ผมเลิกเล่นไปเนี่ยมันมี quest อาร์ สองพัน นะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงแรกอะ่ะ เออ มัน มันยังเป็นแค่หนึ่งอะ quest หนึ่งทับเท่าไหร่เนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้เขาเขามีแบบ quest จนครบแล้วนะ เออ สามารถทำแล้วก็ปลดซื้อรถได้เลยนะครับ สำหรับสายฟรีนี่ก็คงจะมีตัวเลือกในการ มี มีตัวเลือกในการเล่นมากขึ้นเนาะ เออ รถมันทำมันปลดซื้อได้นะครับ ใช้เงินในเกมนั่นแหละ โอเค ก็เอาเอาเป็นไว้ในทำเป็นคลิปถัดๆไปแล้วกัน คลิปนี้แค่มาอัปเดตข้อมูลหรือว่าข่าวสารของเกม Raycity Rebirth นะครับ ให้เพื่อนๆที่แบบเล่นบ้าง เล่นอยู่บ้าง หรือว่าไม่ได้เล่นแล้วก็อยากกลับมาเล่นก็ ก็เชิญเลย เดี๋ยวสักพักนี้ผมก็คงกลับมาเล่นแบบเต็มตัวแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คงเล่น Genshin Impact ไปด้วยนะครับ ก็ ก็ไม่รู้จะได้มีคลิปลงเมื่อไหร่ก็คงไม่รับประกันนะครับว่าจะลงทุกวันไหนนะครับ แต่ว่าก็ถ้ามีคลิปลงก็เดี๋ยวเอามาลงนะ เออ แล้วก็ขอบคุณขอบใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังติดตามมันอยู่นะครับผม เออสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้คลิปนานไม่รู้จะพูดอะไร โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับเกม Raycity Server Rebirth หากชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ไว้นิดนึงนะครับ หรือว่าติดตามไว้ให้ด้วยได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรเลยครับ คือแค่เข้ามารับชมกันก็ขอบคุณขอบใจแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับเกม Raycity Server Rebirth บ๊ายบาย
セムが見ているスバルくんのことをスバルくんがどれだけ知っているんですか。英雄なんです。わからなかった世界で助けに来てくれたこと、でも姉様を逃がすために魔獣に立ち向かって言ってくれたこと、一番欲しかった言葉を一番言って欲しかった時に一番言って欲しかった人が言ってくれたこと。